มากันแค่4 คนจะแบบว่าทำบ้านได้เป็นหลังแล้วเสร็จภายในกำหนดจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
4 คน
อันนี้ก็คือเขาอะเสียเงินมัดจำให้เพจที่เป็นเพจปลอมหรือว่าช่างที่แบบไม่น่าไว้ใจไปแล้ว2เจ้า แต่ว่าพอมาเห็นโครงสร้างบ้านบอกว่าราคา 6-7 แสนผมต้องเพิ่มนะ เพราะว่าเนื้อที่ของคุณเข้าปูนมายากโน่นนี่นั่นยากอะไรเงี้ย แต่เจ้านี้มาถึงปุ๊บราคานี้ไม่มีเพิ่มครับของบริษัทคือรวดเร็ว แล้วก็รับผิดชอบแล้วก็พูดคุยได้ทุกจุดอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาส่งมอบงานกันอีกแล้ว หลังนี้อยู่ที่ชัยภูมินะคะ หลังนี้จะเป็นทรงนอร์ดิกค่ะ แล้วก็พิเศษของหลังนี้ก็คือจะยกพื้นเนี่ยขึ้นมาประมาณ 60-80 เซนนะคะ ด้านข้าง ยกขึ้นมาเท่านี้นะคะ แล้วก็เราตีปิดด้วยไม้ฝาเฌอร่านะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็นบันไดสูง3ขั้น เราจะใช้เป็นไม้พื้นหน้า10วิ่งยาวเลยนะคะ ก็คือบันไดจะกว้างอยู่ที่3เมตร แล้วก็ตีปิดด้วยไม้ฝาเฌอร่าแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะขนาด6คูณ9เมตรนะคะ พื้นที่รวมระเบียงหน้าบ้านอยู่ที่1เมตร50คูณ3เมตรนะคะ ระเบียงหน้าบ้านลูกค้าก็เลือกลายกระเบื้องแบบนี้เลยลูกค้าเลือกลายกระเบื้องแบบนี้เลยนะคะก็เป็นลายต่อสวยงามนะคะ ด้านข้างค่ะก็จะทำเป็นม้านั่งให้ ม้านั่งจะมีขนาดกว้างอยู่ที่1.50 เมตรนะคะ แล้วก็ใส่ไม้ฝา2แผ่นเท่าเดิมก็จะอยู่ที่40 เซนนะคะ แล้วก็มีราวกันตกให้ด้วย ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีโคมซาลาเปาให้1จุดนะคะ ตรงนี้นะคะ โคมซาลาเปา1จุด แล้วก็ใช้เป็นฝ้ากันชื้นให้ ส่วนด้านนอกก็จะใช้เป็นฝ้าระบายอากาศเหมือนเดิมนะคะ ประตูหน้าบ้านจะอยู่ที่สูง2เมตร กว้าง2เมตร เป็นบานเลื่อนสลับนะคะ มีมุ้งลวดให้ แบบนี้เลยนะคะ เข้ามาในตัวบ้านค่ะ ในตัวบ้านจะมีขนาด4คูณ3เมตรนะคะ อันนี้เป็นห้องโถง จะมีดาวไลท์ให้4จุดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นฝ้าฉาบเรียบ ตรงนี้ลูกค้าติดตั้งแอร์เพิ่มนะคะ อันนี้เรามีค่าใช้จ่าย แต่เดี๋ยวเรารวมราคาให้จบเลยเนาะ กระจกค่ะ เป็นหน้าต่างนะ สูง1เมตร กว้าง2เมตรนะคะ เป็นบานแหวกออกนะคะ แล้วก็มีมุ้งลวดให้ ส่วนเดินตรงเข้าไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัว ห้องครัวจะมีขนาด3คูณ3เมตรนะคะ จะเป็นบานเลื่อนกระจกแบบนี้เลยนะคะ สูง 2 เมตร กว้าง 1 เมตรนะคะ บานเลื่อนกระจก ตรงนี้ก็จะเป็นพี่อ้อค่ะ เจ้าของบ้านเขาอยากให้แบบมีแสงนะคะ ก็เลยจะใช้เป็นขนาดหน้าต่างบานเล็กๆให้นะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นการทำเพิ่มนะ แต่เดี๋ยวเรารวมราคาบ้านให้ ในครัวก็ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์นะคะ กว้างๆเลย แล้วก็มีการปูกระเบื้องให้ อันนี้ก็เลือกเป็นการต่อลายนะคะ เลือกเป็นการต่อลายเหมือนกัน กระเบื้องจะปูจากพื้นซิงค์นะคะ เคาน์เตอร์ซิงค์ขึ้นไปถึงบนฝ้าเลย จุดนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีกระจกขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร เป็นบานเลื่อนสลับให้นะคะ มาดูส่วนของซิงค์ก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบานซิงค์นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะใช้งานได้ เพราะว่าเราปูกระเบื้องทาสีให้เรียบร้อย ต่อก๊อกน้ำให้เรียบร้อยทั้ง2จุดนะคะที่จะมี อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของซิงค์ส่วนด้านหลังค่ะ ลูกค้าอยากได้เป็นประตูออกหลังบ้านได้ด้วยนะคะ เราก็ติดให้เป็นประตู UPVC นะคะ สูง 2 เมตรกว้าง 80 เซนแบบนี้นะคะ ตรงนี้หลังบ้านแล้วก็มีบันไดลงไปให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ด้านซ้ายมือมวยค่ะ ก็จะเป็นกระจกสูง 1 เมตรกว้าง 1 เมตร เป็นบานเลื่อนสลับเหมือนกันนะคะ ส่วนในห้องนี้เราก็จะใช้เป็นดาวไลท์ 4 จุดเหมือนกันนะคะ ด้านบนนี้เลย นี่นะคะ ตรงเคาน์เตอร์ซิงค์อะค่ะมวยก็จะมีการใส่เป็นคิ้วให้ด้วยนะคะ คิ้วเป็นอลูมิเนียมให้แบบนี้เลยนะ ส่วนในห้องนี้นะคะก็จะมีจุดเต้ารับเต้าเสียบให้ 2 จุดนะคะ ด้านนี้เลย ตรงนี้ก็สามารถวางไมโครเวฟได้เนาะวางไมโครเวฟได้วางกระทะได้วางเตาได้นะคะ เตาแก๊สอะที่เป็น เตาไฟฟ้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเสียบชาร์จแบตอะไรได้หมดเลย หลังนี้ก็จะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเรามาดูอันนี้นะคะ ตรงนี้ซ้ายมือจะเป็นห้องนอนนะคะ 1 แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำส่วนในห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนแรกกันก่อนเปิดเข้ามาค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตู UPVC สูง 2 เมตรกว้าง 80 เซนนะคะ ซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำส่วนในห้องนี้นะคะก็จะมีห้องโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะขนาด3คูณ3เมตร นี่ก็คือจุดไฮไลท์ของเรานะคะ ก็คือเป็นกระจกกลมนะคะ สวยมากๆนะคะ ซึ่งเราสามารถออกแบบและทำให้ได้ตามที่ลูกค้าชอบนะคะ ในห้องนี้ก็จะมีดาวไลท์อยู่ที่ 5 จุดนะคะ ข้างบนจะมีดาวไลท์ 5 จุด แล้วก็ติด ขอบด้วย บัวสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างด้านซ้ายมืออีก 1 จุดค่ะ สูง 1 เมตร กว้าง 1 เมตรนะคะ เป็นบานเลื่อนสลับนะคะ จุดนี้ ส่วนเต้ารับเต้าเสียบค่ะ ในห้องนี้ก็จะมีอยู่ 2 จุดนะคะ ขวาและซ้ายมือ จุดนี้ค่ะจะเป็น Air Daikin Inverter นะคะ 9,000 BTU พร้อมติดตั้งนะ อันนี้ก็เราติดตั้งให้พร้อมเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเบเกอร์ที่เราทำแยกให้สำหรับแอร์นะคะ นี่ระบบไฟเทไฟเรียบร้อยนะคะ มาดูในห้องน้ำกันบ้างค่ะ ห้องน้ำนะคะเราก็จะมีการลดระดับให้ประมาณ 3 เซนนะคะ จาก พื้นห้องนอนมาถึงห้องน้ำในห้องน้ำลูกค้าก็จะใช้เป็นกระเบื้องต่อลายนะคะ แบบนี้เลยก็จะปูจากพื้นถึงฝ้าให้ ส่วนของบริษัทที่จะมีให้ก็มีชักโครกนะคะสายชำระชุดกระจกนะคะ อ่างล้างหน้า แล้วก็ชุดฝักบัวนะคะที่ทางเรามีให้ ส่วนกระเบื้องนะคะเหมือนทุกๆหลังเลยลูกค้าเลือกสีเลือกลายได้ มีงบให้ไม่เกิน 200 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่ 2 กัน จุดนี้ค่ะเป็นห้องนอนที่ 2 จะมีขนาด3คูณ3เมตรเหมือนกัน และแน่นอนเราแถมแอร์ให้อีก 1 ตัวนะคะ เป็นแอร์ Daikin Inverter เหมือนกันนะคะเราก็แถมพร้อมติดตั้งให้ ในจุดนี้ก็ห้องนี้จะมีดาวไลท์อยู่ 4 จุดนะคะ มี 4 ดวง ขวาและซ้ายมือก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ ขนาดเมตรคูณเมตร เป็นบานเลื่อนสลับเหมือนกัน นะคะ ในห้องนี้ก็มีเต้ารับเต้าเสียบ 2 จุดเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ส่วนการทาสีนะคะ เราก็จะใช้เป็นสี TOA Four Season นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ สีภายนอกเลือกได้ 2 จุด ภายในเลือกได้ 2 จุดนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย สีทาฝ้า สีทาไม้บันได สีทาเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเลือกได้เลือกแล้วก็ส่งกลับไปให้ฝ่ายขายเราได้ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งห้องน้ำไป อันนี้เป็นหนึ่งห้องน้ำที่2นะคะ ห้องน้ำจะมีขนาด2คูณเมตร50นะคะ2เมตรคูณเมตร50ทั้ง2ห้องเลย ห้องนี้ก็จะเลือกเป็นลายกระเบื้องอีกลายหนึ่งนะคะ สวยงามนะ อันนี้ก็จะใช้โทนพื้นเป็นเทา ผนังก็จะใช้เป็นโทนขาวนะคะ สวย แล้วก็ในห้องน้ำก็จะมีกระจกขนาด30คูณ60 เป็นบานเกล็ดซ้อนมีมุ้งลวดให้นะคะ แล้วชุดอุปกรณ์ภายในห้องน้ำก็จะมีเหมือนห้องนอนที่1เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับลูกค้านะคะรบกวนพี่อ้อแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออ้อนะคะ
พี่อ้อเห็นเพจมวยจากช่องทางไหนคะ Facebook YouTube
อ๋อเฟซ ใช่พี่อ้อเห็นจากทาง Facebook
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่อ้อดูเพจมวยนานไหมคะ
เพจคุณมุ้ยถือว่าไม่นานแต่ว่าดูแล้วผ่านก่อนตอนแรกก็ดูหลายๆเพจอะไรเงี้ยจนทุกๆเพจที่คุยเนี่ยคือจะดูว่ามีทีม support หรือว่าตอบคำถามเราหรือว่าสนใจเราอะมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าทีมของคุณมุ้ยเนี่ยคือตอบคำถามเร็วแล้วก็เว้นระยะไปพอพี่อ้อคุยโน่นนี่นั่นไปกับเจ้าอื่นๆอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็มาคุยก็คือทุกเจ้าที่คุย step แบบการคุยเหมือนกันหมดแต่ก็จะได้รับของแอดมินอะของคุณม้วยอ่ะก็คือรวดเร็วแล้วก็ได้ไม่ได้ตอบเลยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นที่มาในการที่แบบว่าทำไมพี่ถึงสนใจในเพจของคุณม้วยมากกว่าเพจอื่น
ค่ะ แล้ว ทรงเนี้ยค่ะเมื่อกี้ที่คุยกันพี่อ้อบอกว่าพี่อ้อเป็นคน
ใช่ create
create ขึ้นมาค่ะ
ใช่ใช่ ก็คือจะเล่าให้ฟังก่อนว่าบ้านทุกหลังอะค่ะทุกๆเพจอะเขาจะมีแบบบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆหลายๆเจ้าก็จะบอกว่าเออเลือกพยายามเลือกตามแบบที่กำหนดไว้แต่ว่าของพี่อ้อเนี่ยพี่อ้อมีเขาเรียกว่าซอยย่อยแล้วก็มีความชอบที่ต่างจากที่เพจมีแล้วก็เลยคุยกับทีมงานแอดมินปรากฏว่าน้องที่ support อะเขาบอกว่าได้ให้พี่อ้อลองสรุปมาว่าพี่อ้ออยากได้แบบไหนจนสุดท้ายพี่อ้อก็ลงตัวที่แบบนี้เขาก็เขียนมาให้เราก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเราชอบที่ทางเพจของคุณมุ้ยเขา support ดีแล้วก็มาคุยเรื่องราคาพอคุยเรื่องราคาแล้วมันเป็นความเป็นไปได้ในการที่เราจะทำธุรกรรมของแบงก์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของการเลือกของคุณมุ้ยด้วยเรื่องของแอดมินเป็นหลักเลยเพราะตอนแรกยังไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
ใช่ใช่แอดมินถือว่าสำคัญมากเพราะว่าการตอบโจทย์ลูกค้ามันทำให้ลูกค้ารู้ว่าเราใส่ใจไหมถึงแม้ว่าจะทำไม่ทำในช่วงเวลาไหนก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จะทำเขาจะคิดถึงเราเป็นรายแรกๆอะไรเงี้ยอันนี้คือความรู้สึกของพี่อ้อเลยนะพี่อ้อจะตัดสินใจว่าเออแบบคนอื่นเหมือนไม่เห็นความสำคัญของเราแต่เจ้าเนี้ยเห็นอะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งที่ถามไปก็คือตอบกลับตลอดอะไรเงี้ยค่ะจ้ะ
ค่ะ แอดมินของเราก็คือเพจซับมาลุมนะคะคือน้องเกม
ใช่ค่ะใช่ใช่น้องเกม
ค่ะ
ต้องบอกว่าน้องเกมดีมากจ้ะ
ก็คือ เลือกเนี่ยจะออกนอร์ดิกเนาะแล้วก็มีลูกเล่นหลังนี้จะมีลูกเล่นที่กระจกกลมใช่เพราะว่าช่างชุดนี้ก็บอกว่าไม่เคยทำเลยใช่ไหม
กระจกกลมใช่ ใช่ ไม่เคย
แล้วก็มาทำงานแรกแต่สวยเดี๋ยวเราพาเดินดูกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ จนตัดสินใจทำสัญญาค่ะเราไม่ได้มาดูพื้นที่กันด้วยเนาะเราไม่ได้มาที่นี่เราไปทำสัญญาที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ ใช่ถูกถูกถูกที่บริษัท ใช่ใช่
แล้ว พอหลังจากทำสัญญาก็ต้องมี consult วิ่งเข้ามาดูก่อนดูพื้นที่ก่อน
อ่าใช่แล้วก็นัดกันใช่ค่ะลงพื้นที่
ค่ะ แล้วก็จนวันที่ช่างมาสร้างอะค่ะจนวันนี้สร้างเสร็จแล้วช่างเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ก็
ทีมช่าง
อันนี้ก็ยกสองนิ้วให้เลยนะคะอันนี้จากใจอะค่ะเพราะว่ามันคือตอนแรกที่มาเจอช่างหรือว่าได้คุยกันเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบหนึ่งก็คือมาเป็นครอบครัวอันเนี้ยความรู้สึกส่วนตัวก็คือรู้สึกว่าเหมือนอบอุ่นเพราะว่าถ้าช่างต่างคนต่างมาเราคิดว่าพอคนไม่ใช่ครอบครัวการคุยกันอ่ะมันก็จะยากหน่อยอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมาเป็นทีมครอบครัวก็เริ่มรู้สึกว่าเออดีเนาะอะไรเงี้ยแต่แอบอยู่ในใจนิดนึงบอกว่ามากันแค่สี่คนจะแบบว่าทำบ้านได้เป็นหลังแล้วเสร็จภายในกำหนดจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือลึกๆก็เราก็แอบเป็นห่วงเพราะเราไม่เห็นความเป็น
ค่ะ สี่คน
professional ของช่างเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการส่งงานนะคะต้องบอกว่าเพจกับช่างอะก็คือมีการส่งงานนะคะให้ทางลูกค้าได้เชื่อใจเพราะว่าตัวเองอะอยู่กรุงเทพที่อยู่อาศัยอยู่กรุงเทพแต่ว่าบ้านเนี้ยก็เหมือนเป็นบ้านพักต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่ส่งงานทุกวันอะมันทำให้เรา ไว้ใจ จนมีอยู่วันหนึ่งก็คือช่างอ่ะเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะเจ้าบ้านอ่ะไม่รู้หรอกก็คือสร้างสร้างไปเราก็เดี๋ยววันที่มารับก็คือมารับทีเดียวไม่พี่ชายกับช่างอ่ะก็คุยกันอยากให้เจ้าของบ้านอ่ะลงมาแลบ้างลงมาดูบ้างว่าส่วนไหนถูกต้องไหมอยากได้อะไรอยากทำอะไรไหมอะไรเงี้ยเลยเป็นที่มาว่า
ค่ะ
ช่วงเนี้ย45วันเนี้ยก็คือวิ่งลงกรุงเทพชัยภูมิเนี่ยก็คือบ่อยมาก
บ่อยมาก
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ดีค่ะเพราะเรามาเราจะเห็นจุดว่าได้ไม่ได้ปลั๊กไฟตรงไหนอะไรเงี้ยคือมีการสอบถามน้องๆคือดีค่ะหมายถึงว่าทีมช่างอะค่ะคือดีดีมากค่ะ
แค่4คนเป็นไงคะทำจบ
สี่คนใช่ทำจบอะไรเงี้ยเออ
หลังนี้
อ่ะ ต้องบอกยกนิ้วให้สุดยอดเลย <laughs> เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะ
แล้ว เพจอะค่ะเพจบริษัทเลยละกันนะ
ค่ะ อ่าใช่
จากตอนแรกที่ดูอ่ะจากน้องเกมก่อนเนาะน้องเกมก็คือทำให้ตัดสินใจสร้าง
ได้ ใช่
ทีมงานทำให้แบบให้เห็นถึงความเชื่อมั่นใจเชื่อมั่นว่าสร้างจบค่ะ
มีความ มั่นใจ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกค้ากลัวไหมคะนะตอนแรกที่เราทำสัญญาแล้วก็เราแจ้งว่าช่างเข้ามาปุ๊บ
ค่ะ
ของเข้ามาบางส่วนจะมีการจ่าย
ค่ะ อ่าใช่
ยอดเงิน 40% ซึ่งก็เป็นจำนวนอยู่เนาะ 200,000 300,000 อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ 300,000ใช่ 360,000ประมาณนั้นจ้ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะกลัวไหมคะกลัวโดนโกงไหมคะ
เอาจริงๆอ่ะก็คือ โดยส่วนตัวอันนี้ก็คือตัวเองอ่ะทำบัญชีการเงินเนาะ
ค่ะ
คือเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญความมั่นใจของบริษัทก็เป็นเรื่องสำคัญ แบบแฟนนะคะเขาก็รู้ว่าเราศึกษาดีก่อนจะตัดสินใจเลือกอะค่ะก็คุยกับน้องเกมว่าคุณมีบ้านตัวอย่างให้พี่ดูไหมในบริเวณที่ใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครมีตรงไหนบ้างมีครับพี่สองจุดมีสมุทรปราการกำลังสร้างแล้วก็มีตลิ่งชันใกล้จะจบงั้นพี่ขอไปที่ตลิ่งชันพอไปดูหน้างานปุ๊บคุณพ่อที่เป็นเจ้าของที่ตลิ่งชันนะคะเขาบอกว่าเขาอะเสียเงินมัดจำให้เพจที่เป็นเพจปลอมหรือว่าช่างที่แบบไม่น่าไว้ใจไปแล้วสองเจ้าคุณอย่าเสียเวลาเลยถ้าคุณมาหาผมผมตัดสินใจให้คุณเลยว่าคุณสร้างเถอะผมทะเลาะกับลูกว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าบ้านที่เป็นบ้านน็อคดาวน์มันจะมีความมั่นคงหรือแข็งแรงเพราะผมเชื่อในหัวสมองว่ามันก้องแกล้งอะไรเงี้ยไม่มีความแบบ
ค่ะ
หนึบหนึบอะแบบว่าเออเดินแล้วมันยวบยวบอะไรเงี้ยเขารู้สึกอย่างนั้นคราวนี้ไปถึงก็ได้คุยกับคุณพ่อคุณพ่อก็ตามชิดทุกห้องเลยเราก็ไปดูทุกห้องที่สร้างที่ตลิ่งชันของจริงเราก็เลยบอกแฟนว่าป๊าตัดสินใจแล้วนะเดี๋ยวเอาของซับมารุมเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะอะไรเงี้ยเออก็เลยไม่ได้รู้สึกเลยว่าตอนที่เซ็นสัญญาแล้วต้องจ่ายเงินมัดจำวางเงินครั้งแรกอันเนี้ย ตัดทิ้งไปเพราะว่าเรามั่นใจที่ตลิ่งชันไปแล้วเนื่องจากว่าคุณพ่อเขาการันตี แล้วก็น้องที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของนะที่เขาสร้างให้คุณย่าเขาอ่ะเขาก็พูดบอกว่าถ้าพ่อพูดขนาดนี้ผมไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่าพ่อการันตีไปแล้วซึ่งพี่ก็คือ
ค่ะ
happy เพราะว่าผู้ใหญ่เขาไม่พูด ปลดกับเราอยู่แล้วไงคะ
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านเนาะถ้าได้บ้าน่ที่ไม่ดีเขาก็ต้องบอกแหละอย่าสร้าง
ทุกอย่าง ใช ถูกเขาต้องเดินมาบอกเราบอกว่าเออคุณอย่าเลยอะไรเงี้ยบริษัทไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่เขาพูดถึงเรื่องที่คนอื่นเขาเอาเงินมัดจำไปแล้วก็ช่างบางคนบอกว่ากำลังจะวางเงินแต่ว่าพอมาเห็นโครงสร้างบ้านบอกว่าราคา6-7 แสนผมต้องเพิ่มนะเพราะว่าเนื้อที่ของคุณอะเข้าปูนมายากโน่นนี่นั่นยากอะไรเงี้ยแต่เจ้าเนี้ยมาถึงปุ๊บราคานี้ไม่มีเพิ่มครับ พ่อก็คือ happy อะไรเงี้ยส่วนของพี่ก็คือเหมือนกันค่ะพี่ก็ไม่คือไม่ได้มีอะไรต้องจ่ายเพิ่มที่จ่ายเพิ่มเพราะว่าตัวเอง accessory เพิ่มเองอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ต้องตอบไปก่อนจ้ะประมาณนั้น
ก็พี่อ้อมีข้อติชม
ค่ะ
อะไรในส่วนรวมเลยค่ะบริษัทช่างแอดมิน
ส่วนเรา อ๋อ
ค่ะ
ได้ได้
มีไหมคะ
ก็คือเราขอพูดถึงเรื่องข้อดีก่อนเนาะข้อดีก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าบริษัทอ่ะคือน้ำหนักของการน่าเชื่อถืออันเนี้ยไว้ใจได้100%แล้วก็เวลาที่เราพูดคุยหรือว่าเรา complain ไปเกี่ยวกับสิ่งที่เราแบบว่าไม่โอเคอะไรเงี้ย feedback ของบริษัทคือรวดเร็วแล้วก็รับผิดชอบแล้วก็พูดคุยได้ทุกจุดอะไรเงี้ยค่ะส่วนที่บอกว่าจะเป็นข้อไม่ดีหรือเปล่าอันเนี้ยคิดว่ามันไม่น่าเกี่ยวข้องเพราะว่าจริงๆอ่ะบ้านทุกหลังที่จะสร้างอะค่ะมองว่ามันอยู่ที่ภูมิอากาศอย่างอ้อเลือกสร้างในเดือนนี้ปัญหาก็คือหน้าฝนซึ่งการทำงานหน้าฝนเนี่ยคือถ้าฝนตกหนักอะช่างลงงานไม่ได้ใจของเราก็คือคิดว่ามันอาจจะ delay ของการส่งงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายความรับผิดชอบช่างค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าเวลาที่ช่างทำงานอะช่างก็คือถ้าหมดฝนไปแล้วช่างก็จะเร่งงานอะไรเงี้ยค่ะเพื่อจะให้ทันเวลาอันนี้ก็คือถือว่าคือข้อเสียก็คือ uncontrol ก็คือเรื่องของภูมิอากาศเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราได้ feedback ก็คือช่างมีความรับผิดชอบมากกว่าค่ะอันนี้ดีของบริษัทนะคะจ้ะ
สุดท้ายอยากให้พี่อ้อฝากท่านอื่นๆเนาะที่ยังไม่กล้าสร้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ที่ยังไม่กล้าสร้างบ้านน็อกดาวน์กลัวไม่แข็งแรงหนึ่งกลัวช่างหนีงานสองกลัวโดนโกง
ได้ค่ะ ได้ อ่า อ่า
ค่ะ
ใช่
กลัวได้งานไม่ตรงปกด้วยค่ะอยากให้พี่อ้อฝากนิดนึง
ได้ ได้ โอเค ก็คือที่พี่อ้อพูดมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็คือละความคิดเดิมอะค่ะที่เราเคยรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านน็อคดาวน์อะว่ามัน จุดไม่ดีโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยวันนี้มั่นใจได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะมาดูหรือมาชมบ้านอะไรเงี้ยก็สามารถจะเป็นบ้านตัวอย่างได้อีกบ้านหลังหนึ่งนะคะ นี่ให้กับบริษัทได้แล้วก็เป็นโอกาสให้ช่างได้ต่องานได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งคนในหมู่บ้านก็คือแบบยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยตอบเลยว่าทุกคนก็คือบอกว่าอยากให้ทำยังไงอยากได้บริษัทนี้ไปสร้างบ้านให้ด้วย จากเดิมที่เคยแบบไม่ไว้ใจตอนนี้คือมั่นใจมากอะไรเงี้ยค่ะอยากบอกว่าโอเคเยี่ยม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายต้องขอบคุณพี่อ้อนะขอบคุณพี่อ้อมากที่ไว้ใจมวยไว้ใจบริษัทไว้ใจทีมช่างไว้ใจทุกอย่างขอบคุณมากค่ะ
ได้ ค่ะ โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะสร้างบ้านน็อคดาวน์กับมวยนะก็ฝากดูช่องผู้หญิงสร้างบ้านนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจจริงๆนะคะก็ทักไปที่เพจทรัพย์มารุมเพจ SweetHomeบ้านน็อคดาวน์ในฝันนะคะเพจบ้านพารวยนะคะของมวยมี3เพจนี้เดี๋ยวมวยขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะสำหรับลูกค้าที่มีข้อติชมอะไรนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวมวยจะเข้าไปอ่านแล้วก็นำมาปรับปรุงนะคะฝากลูกค้าที่อยากสร้างบ้านกับเราจริงๆนะคะยังไงก็ติดตามผลงานของเราเสพผลงานของเราไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ทักมาคุยกันได้นะคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณมากค่ะค่ะ